โอ้ย พากันมาแย่ไข่มดแดงอันนี้ ตันไม้ ตันไม้ ตันไม้เฮ้ย ตันไม้ อารุ่นใด <laughs> มารอบสองแล้วบัดนี้ โอ้ มาหลายรอบขนาด รอบสองแล้วบัดนี้ มาขนาดหมากหว้าต้นนี้ โอ้ ตกขนาด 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 หวานบ่ หวานบ่ หาเบิ่งดูต้นมดแดง เฮ้ย ต้นนั้นเด้ ต้น เฮ้ย ต้นต่ำนะมีอยู่บ่มดแดงฮะ ปูน เป็นพุ่มฮะ อันนี้เป็นพุ่มฮะ จะมาให้ตู้ซีมึงดู
ยังบ่กินจัก
เอา พ่อแก้มกับแม่แก้มเนี่ย ติ้งติ้งมาตลอดเลย
ไป ไปเบิ่งต้นหอม
มา โอ๊ย
เอารถมือเหย ไปย่างตะกอน สุมอน อันนี้ดอกมันป่าว่ะ ต้นมันจะหอมหอม เวลาไปดังไฟมันจะลุกขนาดต้นดอกมันป่า ตามบ่ หวานเลย หวานติ โอ้ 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 ต้นนี้ กินหมากหว้าเบิดมื้อเลยมื้อนี้ แก้ม
พี่ๆ เฮ้ย ทั้งหวานทั้งใหญ่ นี่แหละ ป้า คือหน่วยใหญ่ เฮ้ย หน่วยใหญ่
เป็นเนาะ
ทางนั้น ทางนั้น ทางนั้น
มาเอาถุงมา มันหน่วยใหญ่กว่าตัวนี้ เอาถุงมาบัดนี้ เจอหน่วยใหญ่แล้ว
ในต้นทางนี้นะ
เพิ่นสิได้ยิน
มีอยู่บ่ หางมดแดง หางมดแดงเด้
อันมันน้อยบ่ต้องเอา
หางมดแดงไหม หางมดแดงไหม
เอาหมากใหญ่ๆ หวานๆ
หางมดแดงมีบ่
บ่ เอามันน้อย มันตู้สิเก็บให้ เอาถุงมา
เอาไปมา
ทั้งดำทั้งหวานติ
ใหญ่นะ นี่คือมักว่าแท้
ว่าจาก
เอา
ป่าสวนสนุกใหม่
ทั้งพ่อทั้งอันแม่ได้นี่ฮะ
ของแท้
ใส่เบิ่งดู
มีหมดตอมนะ
ของฉัน
ทั้งพ่อทั้งแม่ได้อันนี้คอมเมนต์มานี่ติ้งติ้งอันนี้ โอ้หมาใหญ่ขนาด
ใหญ่ขนาด หวานก็หวานใหญ่ก็ใหญ่
เต็มกระตาแล้วบัดนี้เต็มถุงแล้วบัดนี้ กินเพื่ออีแม่เลยเด้อ
ว้าจังเลยนี่
ลูก กินเพื่ออีแม่เลยเด้อลูกเด้อ
โอ้ยมาแต่งกาทำไม
<laughs> มดแดงกัดคนละบัด ฮะ
มีเสียง
อันนี้วันคือบ่มีค่ะ บ่
ที่ไหน ข้างหนึ่ง มีสองข้าง เงิน สองห้างนะหันหา
อันนี้เอามาเสะอันนี้เอามาเสะกับอัน กับกระตาอัน รอบแรกเอาอันนี้ เอาคู่เลยติ
ตอนนี้เขาไม่ได้เอาขู่มาดิ
คุณน่ะโจ๊กปูน่ะขาวอกโลก ทางนี้แหละ
เฮ้ยตัวของน้องนี่ค่ะบ่ได้แม่นบ่ แม้แต่ห้างเดียวนั้นนะ
ฉันจะเชียร์ สอง
มีแต่แม่เป้ง โอ้ยมดแดงคือกัดแต่อันนี้ บ่ได้กัดเออบ่ได้กัดอันนี้คนแน่ได้มันกัดคนอันนั่งเพีย
พี่ กันยังดียังได้เพิ่มนะเลยได้ละ10 บาท
แม่เป้ง
จะได้ละ50 บาท
มีแต่แม่เป้งเป้ง
พอได้แค่นี้ เนี่ยเพิ่นสิไปเบิ่งทางคุณ
เออเออ มดแดงกัดเฮ้ย
กัดคือกัน
กัดขา
ไอ้ห้างที่เขาเอาตำๆหัน มีแต่เป้งเลย
เออเอา
ไปอยู่กับลูกขวัญโอ้
หันได้หันได้ฮะมดแดงสิมาไกลนะ
เสียงมาไกล
มดแดงสิมาไกลฮะ
กัดรถเอากัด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 บักฮอนด้านี่ กัด ไปเบิ่งไหม
มักว่าลงของโคบฮะ
บอกว่า
<laughs> มักให้มดแดงมักว่าติ ที่เห็นลงโคบลงมาเถอะ
พี่บ้า
เป้งออกนี้
หมุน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 
หาไหมนะหาไหม
ต้น
ได้แม่เปียงติ
บริเหตุ
ของตู้นุกหัน
ได้แม่เปียง กับไข่
ปัญหาเจ้าของแง่มีแต่หมดแดง แง่เก่งแค่นั้น เอาแม่ไปใส่อีกแล้วหัน ไปเบิ่งห้างใดอีกแล้วหัน
ฮะถ้าไปหาไม่หา
ลอยละล่องละล่อง
ของแท้ของสด ฮะ
แช่น้ำบ่ได้ใส่แป้ง มันนี่น้ำมันก็อัน
เจ้า
โตมันก็เอาไปใส่อัน
เอาไป
ต้นไม้คือเก่า
อ่ะเก็บมากวาวไหนนะ
บ่ได้
อันนี้
เอามากว่าอันร้อนบ่แปลกๆฮะ
ขาวสวยอยู่ ของแท้ ไม่มีผสมแป้ง บ่แตกดอกไปนี่มันเป็นเป้งมันบ่เป็น เออ อยู่ไส อยู่เพียอยู่นะฮาวเบิร์ด
หาเบิ่งอันห้างบดแดง มาเบิ่งเฮ้ยต้นผี มาเบิ่งต้นผี ต้นว่าพี่มาเบิ่งต้นว่าพี่ เฮ้ยบางว่าคือบ่มีสะ มดแดงเลย ห้างมดแดงเลยโอ้กากินติ กากิน คุณนะต้นมันเป็นสลางอยู่ ไปตามีห้างมดแดงขนาด สร้างล่างสร้างเลงอยู่คุณนะ สร้างล่างสร้างเลง หาเบิ่งดูห้างมัน ยังบ่เห็น ฮะ ห้างมดแดง ว่าหมากมันหมากน้อยเว้ย หมากน้อย
ปกติต้นนี้แหละกินตลอด
เออ
ต้นพุดแหละ
อันนี้หมากน้อย
มันหาบ่มี
ห้างมันดิ ห้างไข่ เฮ้ย เอาคู่ไปเอาไป
จิ้มตาเนี่ยเอามาเลี้ยงกล้วยให้มากินต้นนี้แหละ
เออมันเฒ่าแล้ว
แต่ต้นน้อยน้อยมันเถาเนี่ย
หมากเข้าบ่ใหญ่
หมากก็ใหญ่ หวาน เอามาเลี้ยงกล้วยค่ะ